ก่อนบ่ายคลายเครียด
ถามจริงอะ
ฮะ
หนักไหมหนักไหมหัวไหล่หนักไหม
เฮ้ย
หนักไหม
เพิ่งมาหนักตอนทักนี่แหละ
ถูกต้องแล้วมันหนักเดี๋ยวจะเบา
หนักๆเนี่ยมันหนัก เหมือนมีอะไรมากด
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไร
ที่หัวไหล่หนักนี่เพราะว่ามีวิญญาณเด็กขี่หลังคุณนายอยู่
อุ้ยตายแล้ว
เป็นไงฮะเบาไหม
เฮ้ยเบาแล้วเบาแล้ว
คุณนายสลัดยาเด็กคนนั้นหล่นลงไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันสลัดใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกสลัดเบาเลย
หล่นเลย
เดี๋ยวสักพักก็จะหนักอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยหนักเยอะหนักเยอะ
เห็นไหม เห็นไหมเด็กคนนั้นมันขี่คออยู่
เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่ถามจริงๆเถอะ คุณนายเคยทำแท้งไหม
เคยสิ
ฮะ เคยทำเหรอ
ฉันเคยทำ
นี่ไงวิญญาณเด็กมันตามมาฆ่าเด็กชัดๆ
นี่ทำแท้งเกี่ยวอะไรกับเด็กแล้วฉันทำแท้งน้ำ เธอเจอ
ลงมา
ไม่ คุณนายเคยทำแท้งเด็กอะไรไหม
แทงน้ำแทงน้ำ
ไม่เคยมีเด็กเหรอเพราะอะไรอ่ะ
ไม่เคย ก็ฉันไม่ได้แต่งงานตั้งแต่สาวๆแล้วฉันเพิ่งมีผัวนี่แหละมีผัวหนุ่มได้ธรรมะธรรมโม
ถ้าคุณนายไม่เคยทำแท้งเองก็คุณนายก็เคยให้ลูกให้หลานญาติห่างๆนี่ทำแท้งไหม
เคยลูกหลาน
ไอ้นั่นไง
ลูกของป้าสองคน
ไปทำแท้ง
ใช่
โอ้ยบาปกรรมเด็กคนนั้นมันจะตามติดตัวมา
เนี่ยเอาลูกของป้ามาทำแท้งน้ำ
คุณพ่อคุณแม่ของคุณนายนี่ตายไป20 กว่าปีแล้ว
อ๋อใช่20 กว่าปีแล้วที่พ่อแม่ฉันตายและตอนนี้ก็ยังตายอยู่นะ
แม่นมากเลยค่ะ
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุณนายตายคุณนายไม่เคยทำบุญไปให้เลยใช่ไหม
โอ้ยใครจะมามีเวลาแล้วฉันต้องดูแลกิจการตลาดนะ
ไม่ใช่มีเวลาคุณนายนี่ขี้เหนียว
นี่อย่ามาพูด
เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีต่างๆถึงตามมานี่หัวไหล่หนักไหมหนักไหมหนัก
อ๋อ อ่ะจะดูไอ้รู้ว่าหนักไหมคะ จะดู
อะไร
หนักไหมหนักไหม
โอ้หนัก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 แล้วหนักแล้ว
หนักไหม
หนัก
รีบๆเล่นเถอะ
เห็นไหม
สะพานใกล้จะพังแล้ว คุณนายสัมภเวสีตามติดคุณนายอยู่
มีสัมภเวสี
ถูกต้องตามรังควานจองเวรจองกรรมคุณนาย
จองเวรจองกรรม นี่ถามจริงๆเลยนะ โกหกใช่ไหม
ใช่ผมโกหก เอ้ยอยู่ๆมาถามกันดื้อๆได้ไงเล่า คุณนายครับคุณนายจะต้องทำเขาเรียกว่า มหาอภิอมตะของการให้ทานคุณนายจำคำผมไว้ให้ดีนะ ภายใน7 วันเนี่ยคุณนายจะต้องให้ทานทุกอย่าง ใครมาขอให้ใครมาขอให้ห้ามปฏิเสธถ้าคุณนายปฏิเสธแล้วก็คุณนายจะตายภายใน7 วัน
เฮ้ย ใช่ มันจะใช่หรือเปล่า อย่างกับหมอดูว่าเนี่ย ว่าใครขออะไรก็ต้องให้ อย่าได้ขัดศรัทธาอย่าได้ขัดคำขอไม่งั้นสัมภเวสีจะ มาติดตามให้ชีวิตเดือดร้อน วิญญาณเด็กจะมาเกาะกินชีวิต ธรรมดาฉันก็ไม่เชื่อผู้ของพวกนี้หรอกนะ แต่ว่า เฮ้ย มันคงไม่จริงอ่ะ
จริงจ้า
มาจ๊ะทิงจา
มาจ้าจริงจ้า
มาจ๊ะจริงจ้า
นี่ แกเป็นใคร พวกแกเป็นใคร
เป็นผีพ่อแกไงล่ะนางหนู
ใช่ ฉันก็แม่อีอ้อยยังไง
ใคร
ฉันก็ผีแม่แกยังไงล่ะ
ผีพ่อผีแม่อุ้ย
แกไม่ เคยทำบุญใส่บาตรไปให้ฉันหิวข้าวก่อนก็ทำไปทีแล้วทำใส่ปลากระป๋องไปไม่ใส่ที่เปิดไปด้วย
เปิดไม่ได
กินยากตอนนี้ฉันหิว
้
ฉันอยากจะฆ่าคน
เดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยผีจะเอาชีวิต
คุณโฉม
คุณ
เอะอะโวยวายอะไรอะเป็นอะไร
สมพร ผีพ่อผีแม่ฉันจะมาเอาชีวิตฉัน
ผี
อยู่ข้างหลังเธอ
ไหนอะ
ไหนเอาเธอไม่เห็นเหรอ อุ้ย
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
นี่เขา
ไม่เห็นมีอะไร
มาหลอกฉันคนเดียวเหรอเนี่ย
เธอเห็นกี่คน
สองคน
สองคน
จ้า
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไหนอะ
ไหนอะ นี่เธอตาฝาดไปแล้วไหม
โอ้ยังอยู่เลยยังอยู่เลย
ใจเย็นๆจะโฉมนั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อนนะ
ตายแล้วโอ้ยหมอดูเขาไว้นะเนี่ย โอ้ยตาย
แหมจริงๆแล้วโอ้ที่รักที่รักนี่เขาว่านะคำพระท่านว่ามุสาวาทาเวระมะ
บีบคอบีบคอบีบคอ
อะไรอะ มือฉันจับไหล่เธอไว้
เอาเมื่อกี้มือเธอเหรอ
มือฉัน
ฉันนึกว่ามือผี
ผีที่ไหนมีที่ไหนอะ
ไม่มี
เนี่ยไม่มีอะไรเลย
ไหนอะ
เธอตาฝาดไปแล้ว นี่โฉมจ๋าคำพระท่านว่ามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการโกหกเนี่ยมันเป็นบาปนะจ๊ะที่รัก
โอ้ยบาปอะไรฉันทำบาปอะสิเนี่ยหมอดูเขาไว้อะ
นี่คุณโฉมผมว่าคุณทำงานมากเกินไปจนตาลายนะ
ไม่ตาลายอยู่ข้างหลังคุณนะสองคนเลยสองผีเลย
มีใครที่ไหนอะเอางี้ผมจะนวดคลายเส้นให้คุณดีกว่านะ
โอ้ย โอ้ยมีขายเส้นเหรอโอ้จะ
จ้าเดี๋ยวจะคลายเส้นให้
โอ้ยเธอ
เดี๋ยวก่อนนะโฉม
อะไรจ๊ะ
คือวันนี้ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาโฉมอะ
ปรึกษาอะไรอีกอะผีอยู่อะ
ก็ผมไปที่วัดมา เพื่อนๆผมอะในชมรมพึ่งธรรมะ ก็ เขาซุบซิบนินทากันน่ะ
เอานี่
หาว่าผมอะ เป็นแมงดามาเกาะคุณกินน่ะผมอายคนน่ะ
เธอจะไปอายเขาทำไมแล้วเธอก็มาเกาะฉันกินจริงๆอะ
โฉม ทำไมโฉมพูดแบบนี้
ทำไมอะ
ผมเสียใจนะโฉมโอ
อ๋อ โถ่
้
ฉันพูดไปอย่างนั้นฉันไม่ได้คิดอะไรหรอก
โห
ใจไม่ได้คิดอะไร
อย่าเลยคุณก็ต้องคิดเหมือนคนอื่นๆเขาคิดนั่นแหละใช่สิผมเป็นคนตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่มีอะไรติดตัวมาคุณก็คงรังเกียจผม
ไม่ นี่โอ้ทำยังไงจะให้เชื่อใจกันเนี่ยฉันบริสุทธิ์ใจจริงๆจะ
คุณอยากจะให้ผมเชื่อใจใช่ไหม
คุณจะให้ฉันทำอะไรคุณถึงจะเชื่อใจฉัน
ถ้าอย่างนั้นคุณก็เซ็นโอนมรดกมาให้ผมสิ
เดี๋ยว นี่เขาเป็นผีหรือเขามากายภาพอะไรสักอย่างเนี่ย
ผีอะไรของคุณน่ะ
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
มีอะไรที่ไหนคุณน่ะเพ้อเจ้อไปแล้วนี่คุณอย่าเบี่ยงเบนเลยนะ
คุณนึกว่ามากายภาพกันนิ้วล็อกกันดิ
ที่ผมขอคุณไปเมื่อกี้
อะไรอะเธอขออะไรฉันฟังไม่ชัด
ถ้าคุณโฉมไม่อยากให้ผมอายคนแล้วก็คุณก็เซ็นโอนมรดกทั้งหมดน่ะที่คุณมีอยู่เอามาให้ผมสิ
นี่คุณจะบ้าเลยคุณสมพร นี่มันมรดกของคุณพ่อคุณแม่ฉันจะไปให้เธอได้ยังไง โอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้ยผีโอ้ย
ถ้าอย่างนี้ผมก็ต้องอายเพื่อนต่อไป
ผีโอ้ยอย่าไปแหกผีอย่างนั้นสิ
ผีอะไรของคุณน่ะ
เนี่ยผีมันแหกตา
นี่คุณบอกไม่ให้มรดกผมก็จบแล้วไม่ต้องเอาเรื่องผีอะไรมาหลอกผมหรอก
ไม่ถ้าพอฉันบอกว่าจะไม่ให้เธอผีมันจะฆ่าฉันอีกแล้วหรือว่ามันจะเป็นความจริงอย่างที่หมอบอกว่า มันต้องให้เขาทุกอย่างเมื่อมีคนขอ ฉันกลัวแล้วจะฉันยกให้เธอนะยกให้เธอ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะใบเซ็นมอบเอ้ย
นี่ สุดยอดเลยมันเชื่อ เอ้ยสุดยอดเลยมันต้องอย่างนี้
อะไรเนี่ย เมื่อกี้คุณจับมือฉันหรือเปล่า
อ๋อเปล่าจ้ะคุณคิดไปเองหรือเปล่า
โอ้ยผีหลอกฉันอีกแล้วว่ะ
เอาแล้วคุณไปหยิบอะไรมา
ไปหยิบใบเซ็นมอบมรดกไง
ไม่เอาหรอกคุณอย่าทำอย่างนี้เลย ผมแค่พูดเล่นไปเท่านั้นแหละคุณเก็บไว้เถอะ
ไม่ คุณสมพรคุณต้องเอานะไม่งั้นผีมันฆ่าฉันโอ้ยเนี่ยเห็นไหมโดนแหกตา
เอาไปเถอะคุณเก็บไว้เถอะผมไม่อยากได้หรอกมรดกของคุณน่ะ
เซ็นเซ็นเซ็น
นี่คุณจะเซ็นจริงๆเหรอ
เซ็นจริงสิ นี่ไง
เซ็นสุดยอดเซ็นแล้วเซ็นแล้วเซ็นแล้วสุดยอดเลย
ไปเอาไปเอาไป
มันต้องอย่างนี้สุดยอดได้ได้ ไหนจ้าไหน
นี่
โอ้
นี่ไงเซ็นแล้ว
ที่รักนี่คุณมอบมรดกทั้งหมดของคุณให้กับผมจริงๆเหรอเนี่ย
เอาไปเลยเก็บไว้ให้ดีฉันให้คุณนะมันไม่สูญเสียไปไหนแล้วเพราะคุณเป็นคนดีคนธรรมะธรรมโมแล้วคุณก็เป็นผัวฉัน
โอ้ที่รักจ๋าขอบคุณมากนะจ๊ะที่รัก ขอบใจมากนะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด